สุขภาพการเงินการงานการลงทุนความรักคู่ครอง การย้ายอยู่ต่างประเทศแต่งงานกับชาวต่างชาติมันรู้ได้ในฝ่ามือ อยากรู้ไหมล่ะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้นะคะแม่มดจะมาบอกถึงเส้นหลักพื้นฐานที่สำคัญทั้งหมด ห้า เส้นบนฝ่ามือค่ะ ก็มีเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ เส้นวาสนา และเส้นอาทิตย์ แค่ ห้า เส้นนี้นะคะ รู้ไหมว่ามันสามารถบอกอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของคุณได้เยอะเลยล่ะค่ะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูลายมือง่าย ๆ แต่แม่นจากแม่มดไอรีนค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นกันด้วยเส้นชีวิตนะคะ ก็คือเส้นสีชมพูค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ใต้นิ้วชี้นะคะ ลากโอบล้อมเอ่อฐานเนินนิ้วนิ้วโป้งค่ะ ลากยาวลงไปถึงประมาณบริเวณข้อมือนะคะ เส้นชีวิตนะคะจะเป็นเส้นหลักสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับนักพยากรณ์ลายมือหรือคนที่ต้องการศึกษาลายมือนะคะ จะต้องดูก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าเส้นชีวิตเป็นเส้นที่บอกให้เราทราบว่าในช่วงชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสิ้นอายุขัยเนี่ยเจ้าของลายมือจะมีชีวิตเป็นอย่างไร จะยากดีมีจนเจ็บไข้ได้ป่วยสิ้นอายุขัยตอนไหนจะโยกย้ายการเดินทางการแต่งงานการลงทุน เป็นหนี้เป็นสินหรืออื่น ๆ อะไรตอนไหนเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่บนเส้นชีวิตนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตก็จะทราบได้จากเส้นชีวิต ในเรื่องของการแบ่งช่วงอายุ หรือการพยากรณ์ว่าจะอายุสั้นหรือจะอายุยาวนี่ก็เหมือนกันเราจะเอาเส้นชีวิตเป็นหลักอย่างเดียวไม่ได้นะคะไม่ได้หมายความว่าเส้นชีวิตสั้นจะอายุสั้นนะคะอันนี้เข้าใจผิดนะคะ ต่อไปเป็นเส้นสมองนะคะ เส้นสมองตำแหน่งก็คือจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นจะเกิดจากใต้นิ้วชี้นะคะ ลากลงมากลางฝ่ามืออย่างนี้ค่ะตำแหน่งที่สิ้นสุดนี่ก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะคะ แต่วันนี้เราเอาความหมายหลักๆ โดยทั่ว ๆ ไปก่อนนะคะ อันนี้เส้นสมองนะคะ เป็นเส้นหลักที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าเส้นชีวิตเลยค่ะ ต่อไปเป็นเส้นหัวใจนะคะ เส้นหัวใจก็จะลากจากฐานนิ้วก้อยตรงนี้นะคะ ลากขึ้นไปจุดสิ้นสุดอยู่ณจุดไหนนะคะ อาจจะอยู่ใต้นิ้วชี้ได้นิ้วกลางหรือว่าเลยไปอีก อันนี้จะมีความหมายแตกต่างกันไป วันนี้เราจะพูดแค่แบบทั่วๆไปก่อนนะคะ เส้นหัวใจเนี่ยนะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่คุณเห็นเส้นใจของคนใกล้ตัวนะคะ เส้นหัวใจเนี่ย คุณสามารถรู้นิสัยใจคอเขาได้เลย เป็นคนใจอ่อน เป็นคนใจแข็ง เป็นคนขี้ใจน้อยหรืออะไรเงี้ย มันจะออกแสดงออกทางด้านเส้นเส้นใจเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเส้นหัวใจก็ยังใช้แทนเส้นสมองได้ด้วย ในกรณีที่เส้นสมองกับเส้นหัวใจเนี่ยเขารวมกันเป็นเส้นเดียวนะคะ อย่างเช่นคนที่เรียกว่าเส้นลายมือขาดอันนั้นเราจะเป็นเส้นวาสนานะคะตำแหน่งของเส้นก็คือจะอยู่ประมาณแถวๆกลางฝ่ามือนะคะทิศทางของเส้นวาสนาก็คือจะพุ่งจากฐานมือนะคะ หรือว่าจากข้างๆสันมือ แต่ว่าจะพุ่งไปสู่ทิศทางของนิ้วกลางเป็นหลักนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาเนี่ยจะมีอิทธิพลค่อนข้างมาก จะพูดถึงเกี่ยวกับการทำมาหากินเลี้ยงชีพของเจ้าชะตานะคะ ตัวบ่งบอกว่าเป็นเส้นที่มีอิทธิพลที่สุดในทุกๆเส้นประสบการณ์ของแม่มดที่ก็ดูลายมือมานานเหมือนกันนะเพราะว่าศึกษาเริ่มเรียนดูลายมือตั้งแต่มสามแล้วก็ ศึกษามาตลอดแล้วก็ดูลายมือมาตลอดซึ่งซึ่งก็ ยี่สิบห้า ปีแล้วมั้ง <laughs> น่าจะนานแล้วค่ะคราวนี้จากประสบการณ์เลยนะคะบอกได้เลยยืนยันได้เลยว่าเส้นลายมือเปลี่ยนค่ะและเส้นวาสนาก็เปลี่ยนค่ะแล้วมั่นใจมากๆว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือลิขิตฟ้าชะตาชีวิตที่มันบอกขึ้นมาในแผนที่ในมือแต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเป็นพลังงานจากเราจริงๆค่ะจากกรรมดีจากความมุ่งมั่นจากการสู้ชีวิตนะคะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องยากลำบากกว่าคนอื่นนึกภาพออกใช่ไหมคะคือหมายความว่าการที่เราจะได้อะไรมาสักอย่างเนี่ยมันจะยากกว่าคนที่มีเส้นวาสนาสวยๆอันนี้คือที่แม่มดสรุปได้นะคะจากประสบการณ์จริงๆและรับประกันด้วยค่ะต่อไปเป็นเส้นอาทิตย์นะคะเส้นอาทิตย์เนี่ยจะมีทิศทางของเส้นจากประมาณฐานฝ่ามือนะคะตำแหน่งต่างๆนี่ก็จะมีความหมายต่างกันไปนะคะพุ่งไปสู่นิ้วนางค่ะอันนี้เรียกว่าเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ก็มีจะจะมีอิทธิพลส่งเสริมพลังงานของเส้นอื่นๆในฝ่ามือนะคะเป็นเส้นที่ค่อนข้างดีนะคะเส้นอาทิตย์เนี่ยจะเน้นหนักในเรื่องของความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองความโด่งดังความมีชื่อเสียงนะคะความมีบารมีเราจะดูประกอบกันกับเส้นอื่นๆเสมอนะคะทุกเส้นทั้งหมดเลยนะคะเวลาดูลายมือเนี่ยเราจะดูประกอบกันกับเส้นอื่นๆเส้นหลักสำคัญนะคะห้าเส้นในลายมือนะคะก็มีเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจ เส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์ แค่ห้าเส้นหลักนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะรู้แผนที่ชีวิตของคุณได้แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นพื้นฐานที่เกิดขึ้นในมือแล้วก็บอกถึงเรื่องราวในทุกๆอย่างของชีวิตคนหนึ่งคนได้